โอเคเรื่องย่อยใน40อะไรนะครับ ก็วาระที่2รับรองไม่มีนะครับเรื่องว่าเรื่องสื่อสารที่สำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งมันก็จะต้องสอดคล้องกับนำไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ
ค่ะ 5 มิตินี้ที่พูดไปเป็นเรื่องสื่อสารสำคัญในประเทศนะคะ และเพื่อโอกาสทางเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ซึ่งในด้านนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 12 เรื่อง
ปีนี้รัฐบาล กำหนดไว้5มิติ
และสิ่งแวดล้อมมีทั้งหมด 5 เรื่องหลักด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 จะเป็น
เรื่องสื่อสารที่สำคัญเราจะลงลึกใน ทางด้านเศรษฐกิจ มีมิติทางด้านที่นำเสนอในเรื่องของ เรื่องสื่อสารสำคัญ ในมิติต่างๆ5
ที่ดินทำกิน เรื่องที่ 2 เป็นการพัฒนาระบบบริการเสพติด เรื่องที่ 4 ความเสมอภาคเท่าเทียมของประชาชน และเรื่องที่ 5 ต่อไปเป็นด้านที่ 3 นะคะ ด้านความมั่นคงค่ะ มีทั้งหมด 2 เรื่องหลัก ด้านที่ 4 จะเป็นด้านการบริหารงานภาครัฐค่ะ มี 2 เรื่องหลัก ประเด็นที่ 2 นะคะ เป็นเศรษฐกิจนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ค่ะ มุ่งเน้นพัฒนาเศรษฐกิจผ่านนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์โดยเชื่อมโยงกับนำเสนอประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งในด้านการรับมือกับภาวะวิกฤต เป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับด้านเศรษฐกิจและ ความมั่นคงค่ะ
หยุดแป๊บนึงสำคัญของ รัฐบาลเนี่ยซึ่งนโยบายเหล่านี้ จะถูกแปลสภาพมาเป็นเรื่องสื่อสารที่สำคัญแล้วก็40เรื่องย่อย อันนี้ก็คือเรื่องพวกนี้แหละที่เราจะโครงการลดค่าครองชีพอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีหน่วยงานรับผิดชอบเช่นกระทรวงการคลัง อยู่ในตารางใหญ่นะครับเปิดดูนะครับซึ่งตรงนี้มันยังมีอะไรตกหล่นที่มันน่าจะมีเพิ่มมากกว่านี้ท่านก็เสนอมาได้ผมจะได้เก็บประเด็นตรงนี้ไป ครับ
นวัตกรรมก่อสร้าง ช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและก้าวทันเทรนด์รักโลกแบบนี้ว่าแต่